สวัสดีค่ะ พี่มินค่ะจากช่อง min story ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะพี่มินจะมาเปิดพัสดุนะคะ นี่เลยพัสดุที่มินสั่งมาจาก ลาซาด้า นะคะ ก็คือของเล่นชิ้นใหม่ของเด็กๆนั่นเอง เรามาดูก่อนแล้วมาแกะพร้อมกันนะคะ แกะเลย หนึ่ง สอง สาม นี่เลยพัสดุที่สั่งมาจาก ลาซาด้า รู้หรือเปล่าว่าคืออะไร เอ๊ะ มันคือตัวอะไร แกะถุงมาให้ดูนะคะ จริง มันคือนี่เลย น้องหงส์ค่ะ น้องหงส์ น้องหงส์คืออะไร เราต้องเป่าลมก่อนนะ แต่พี่มินเป่าลมก่อน พี่มินจะมาโชว์ให้ดูนะคะว่ามันคืออะไร และนี่คือที่มินเป่าเสร็จแล้วนะคะ คือน้องหงส์สองตัวนะ พี่มินได้มาจากไซต์สั่งซื้อนะคะ นี่ของเล่นชิ้นใหม่เด็กๆบ้านมีมีนะคะ มันคือที่วางแก้วแหละ แต่พี่มินคืออยากได้แล้วแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าสระลอยน้ำเด็กๆ พี่มินได้ไปลอยน้ำนะคะ คือให้น้องๆเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้เดี๋ยวพี่มินจะพาเด็กๆพี่มินมารีวิวนะคะ ว่าเล่นกันยังไงนะ โอเคค่ะ เปิดพัสดุเรียบร้อยนะ ของกล่องนะคะที่สั่งจาก ลาซาด้า นะคะ เปิดพร้อมๆน้องๆนะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกด LIKE กด SHARE ด้วยนะ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง min story นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย